ครับ สวัสดีครับนะครับ มือนี้ช่องบ่าวจงพาเลาะนะครับนะครับ มุ้ยเวียครับ ได้เวลาเก็บเกี่ยวได้พี่น้องเด้อนะครับสำหรับข้าวนาปรังฤดูกาลเก็บเกี่ยวสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะ คุณครับรถเกี่ยวกำลังเกี่ยวครับ โอ้ย นะครับ มือนี้ครับเสาร์วันที่ยี่สิบสองเมษายนเนาะ นะครับหลังจากที่นะครับ ได้ นะครับ ได้ไถได้วานนะครับเอาน้ำเขาเนาะ ได้เวลาสิเอาไปขายได้พี่น้องนะครับมื้อนี้เดี๋ยวสิเฮ็ด อี พี นะครับ อี พี เกี่ยวข้าวนาปัง ไป เอากำลังเกี่ยวพี่น้องเอาเบิ่งผลงานนะครับเด้อ นะครับว่าราคาข้าวปีนี้สิเป็นจังไดนะครับพี่น้องนะครับที่ สิปลูกข้าวนาปังเนาะปีนี้สิไหวบ่สู้ๆนะครับเด้อ ได้ยินข่าวว่าประมาณเจ็ดบาทนี่ละ นะครับคันได้สิบสองบาทคือสิดีพี่น้องนะครับเดี๋ยวเสี่ยวเขาไป ขึ้นรถนะครับเอาไปขาย กำลังโหลดเขาขึ้นขายได้พี่น้องเด้อ เอาเกียร์เรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เดี๋ยวเสี่ยวไปขายครับประเทศนี้ ปีนี้เขาบ่ค่อยงามบันไดเพราะว่านั่น นะครับมันนั่น ปรับหน้าใหม่เนาะปรับหน้าท่านใดนะครับมองซุ่มแน่มองบ่ซุ่มแน่พี่น้อง พุ่นละครับได้ได้เขาจะได้เขาให้ใต้พุ่นละ นะครับสำหรับ อี พี นี่สิพามาเบิ่งครับการเกี่ยวเขาเด้อพี่น้อง พุ่นกำลังโหลดอันนั้นเขากำลังเสียวไปขายครับ เกี่ยวแต่เช้าครับปีนี้ผมเฮ็ดหน้าซีไลท์เด้อพี่น้องเด้อค่อยไปสรุปนะครับว่า นะครับ ค่าใช้จ่ายนะครับปีนี้มันเหมาะสมบ่ <laughs> ปีหน้าสิเฮ็ดบ่นะครับสำหรับ นะครับท่านใดที่อยากเฮ็ดข้าวนาปรังเนาะ นะครับ บ้านโนนไทยนี่เป็นตะเฮ็ดเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือ นะครับมันมีอ่างเก็บน้ำเนาะพี่น้องนะครับก็คือบ่ได้บ่ค่อยได้สูบน้ำนะ นะครับปีที่ผ่านมาคือบ่ได้สูบเลยนะครับเพราะว่ามีน้ำคลองอ่างเก็บน้ำแล้วก็ เปิดน้ำเขาเนาะ คุณ เดี๋ยวสิมาสรุปค่าใช้จ่ายนะครับ ต่างๆว่า นะครับเฮ็ดหน้านี่มันได้กำไรคือขาดทุนพี่น้อง <laughs> เนาะเป็นข้อมูลครับ ปีนี้เขาว่าราคาเขาสิประมาณเจ็ดบาทนี่แหละนะครับเดี๋ยวต้องไปเบิ่งนะครับราคาหน้าสางมันเท่าไหร่เนาะ นะครับ ถ้าได้เจ็ดแปดบาทถือว่าโอเคอยู่นะครับ ปีนั้นได้สิบสองบาทปั้นถือเลขครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ช่องนะครับช่องบ่าวจงพาเลาะนะครับ พามาขายเขาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เห็ดหน้าซีไรครับ <laughs> ให้เขาประมาณอุ้มกว่าๆนี่ละ ได้พ่อเป็นค่าขนมลูกไส้บ่น้อค่าขนมเซเว่นบ่น้อ ครับผมสำหรับ อี พี นี้ครับมาสรุปนะครับด้วยพี่น้องเด้อนะครับ เขานาปรังครับไปขายมาเรียบร้อยครับ นะครับมื้อนี้วันที่ ยี่สิบสอง เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะพี่น้องเนาะนะครับล่าเขานะครับนาช้างเนาะ เจ็ดบาทเก้าสิบนะครับ ผมได้เขาทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า กิโล นะครับเป็นเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด บาท ปาดพี่น้อง <laughs> นะครับ หน้าซีไรพี่น้องเขาบ่ค่อยงามปานใดนะครับหน้าซีไร มาเบิ่งค่าใช้จ่ายพี่น้องบาทที่นี่ ค่าใช้จ่ายครับ
เอาเอาอยากเบิ้งเนี่ย
ค่าพันเข่าพันหกครับค่าไถปันสองพันครับ ค่าปุ๋ยนะครับประมาณสามพันนะครับค่าเกี่ยวสองพันนะครับ รวมค่าใช้จ่ายนะครับ แปดพันหกร้อย บาท นะครับลบออกแล้วครับได้กำไร สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด บาท วาซาน <laughs> โอ้ยพี่น้องเนาะ เขาบ่ค่อยงามปานใดครับ มันห่างปีนี้ คันได้ไล่ละอุ้มนี่โอ้ยคือสิได้นะครับแปดสี่หมื่นไว้ได้คันได้ไล่ละอุ้มครับนี่ สวัสดีครับ